อยากรู้ครับว่าแล้วเคสแบบไหนครับที่จำเป็นจะต้องถึงแบบระดับต้องแบบผ่าตัด
ก็ถ้าประเมินคร่าวๆนะคะ จริงๆมันก็อาจจะแบ่งด้วยอายุ
ครับ
ก็คือว่าอายุสมมุติเลข 50 ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็คือโครงสร้างผิวเอยเนาะแล้วก็โครงสร้างกระดูกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ถ้าเราอยากจะให้มันย้อนได้เยอะๆอะค่ะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในเรื่องของชั้นผิวไปเลยก็คือผ่าตัดดึงหน้าไปเลยเป็นการเริ่มต้นค่ะหลังจากนั้นเราก็ค่อยฟื้นฟูในส่วนของงานผิว
อือฮึ ครับ
งานริ้วรอยอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะอาจจะแบ่งจากอายุก็ได้หรือจริงๆบางคนเนี่ยอายุเยอะแต่ดูแลตัวเองมาดีพันธุกรรมดี
อือฮึ อือฮึ
ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องผ่าตัดก็ได้ค่ะแต่บางคนอายุน้อยที่เคยเจอ
อืม <chuckles>
<laughs> อายุน้อย
ยังไม่5เลยเนี่ยก็จำเป็นต้องแล้ว
ใช่น้อยที่สุดที่มาทำการผ่าตัดดึงหน้าก็คืออายุ 27
โอ้
แต่ว่าคือมันมีปัจจัยคือเขาลดน้ำหนักเยอะประมาณ10กว่าโลเกือบ20 กิโล
อืม มันก็อาจจะเหี่ยวได้
มันเหมือนเสื้อที่มันเคยพองยืดอะค่ะแล้วพอข้างในมันแฟบลงไปหนังมันก็เหลือเกินซึ่งอันเนี้ย
ครับ อือฮึ
จริงๆจะใช้วิธีอื่นๆก็ได้แต่มันจะใช้เวลานานและมันอาจจะทำให้เขาเสียความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเลือกในเรื่องของความจำเป็นในแต่ละเคสไปด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับโอเคครับก็ต้องอย่างที่คุณหมอแนะนำเนาะการที่จะพักฟื้นนานไม่นานก็แล้วแต่เคสแต่แน่นอนเราอยู่เชียงใหม่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพักฟื้นไปแล้วเที่ยวไปก็แวะมาที่คลินิกของเราได้หรือวางแผนกับคุณหมอดีกว่ามีเวลาเท่านี้ควรจะเหมาะกับอะไรยังไงโดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติที่มีเวลาจำกัดเนี่ยมาแจ้งเราแต่แรกเลยว่าโอเคฉันอยู่เมืองไทย30วันควรจะทำอะไรควรพักฟื้นยังไงปรึกษาให้แน่ใจแล้วก็ทำตามแผนของเรารับรองพักฟื้นไม่นานพักฟื้นเชียงใหม่ได้เที่ยวด้วยโอเคคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายบ๊ายบาย